ไอ้ทิศไหนมึงลองเล่าที่มึงไปจีบแม่ม่ายลูกติดให้ฟังหน่อยดิ
ก็กูไปชอบผู้หญิงอยู่คนนึง คือผู้หญิงคนเนี้ยมันสวย และเสียงมันห้าวๆเลย คือสเปคกูมันชอบแบบนั้นนะชอบผู้หญิงหุ่นดีๆ เสียงห้าวๆนักเลงนักเลงหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
กูเข้าไปจีบมัน
อืม
ก็คุยกันไปกันมา คุยกันไปกันมาได้พักหนึ่ง มันก็บอกมาว่ามันอ่ะมีลูกติดแล้วนะสอง
อืม
มีลูกแล้วสองกูก็ไม่ว่าอะไรเพราะกูรับได้อยู่แล้วเรื่องนี้กูไม่ได้แคร์อยู่แล้วใช่ไหม
อืม อืมอืม
<coughs> กูก็เดินหน้าต่อ กูก็จีบมันอีก แล้วจีบไปจีบมามีอยู่วันหนึ่งอารมณ์ไหนอย่างกูไม่รู้ละกูก็บอกมันว่า กูอยากเห็นลูกมันให้พาลูกมาเล่นที่บ้าน แต่มันน่ะไม่มา มันบอกให้กูอะไปหามันที่บ้าน
อืม
แล้วเดี๋ยวก็ได้เห็นเองมันว่างั้น พอกูไปถึงบ้านมันปุ๊บ กูก็ถามว่าไหนลูกเธออะมันบอกใจเย็นเข้ามากินน้ำกินท่าก่อนอ่ะกูก็เข้าไปนั่งปุ๊บมันก็ไปเดินไปหยิบน้ำ <coughs> พอมันเดินเข้าไปหยิบน้ำเนี่ยกูได้ยินเสียงดังตุ๊บ แล้วก็เสียงแก้วแตกเพ้ง
อืม
มันเหมือนกับมันทำแก้วน้ำแตกอ่ะ
อืมอืม
ขวดน้ำตกแล้วหล่นแตกหยิบจากตู้เย็นอะไรเงี้ย กูก็เลยเดินไปดู ตัวมันเนี่ยมันใส่ชุด เหมือนชุดนอนอ่ะเหมือนชุดนอนแล้วแต่มันใส่กางเกงข้างในนะแต่ขากางเกงมันย้วย มันนั่ง แล้วที่ขากางเกงมันย้วยมึงนึกออกไหม
เออเออ
มันนั่งแล้วขากางเกงมันย้วยกูก็เดินไปแอบมองมันมีประตู
อืมอืม อืม
กูก็ไปเดินอยู่แอบดู มีลูกติดจริงๆอ่ะ
ไอ้ทิศไหนมึงลองเล่า